ได้เวลากองกองเก่งๆแล้วโอ้โหฉันละพร้อมจะไปอินเซไกแล้วกดเลยอ๋อ เฮ้ยไฟไหม้ โอ้โห ว้าวอะไรอ่ะพี่มาดับไฟให้น้องแล้วนี่พี่บอกเลยว่าพี่มาจากสุราษฎร์เลยอย่างมาอย่างไกล
โอ้พี่สาวเท่จังเลยสุดยอดเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อน
แต่ไว้อะไรประชาชนนะกูมันจะร่วงแล้ว
ใช้ grappling hook
โอ
โอ้หุ่นยนต์เก่งมาก
้
ผมมาช่วยแล้ว
เลย นี่มีการดึงสายช่วย
ต่อสาย
โอ้หนักชิบหายเลย
ยกทีวี
นี่สุดท้ายเอาก้อนกลมๆเข้าไปใส่ได้เลยนะ
ผมว่าพังแน่ๆ
รีโมทอยู่นี่นะ
ไหนขอลองหน่อยนะพี่สาว
เยี่ยมมากๆ
แล้วก็กดเอ้าทำไมกดไม่ไปนี่
นี่ไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่มันคือมาไปนะฮะอ๋อนี่ไงไอ้ไฟมา
กดดีๆลูกเอ้ย นั่นไงไฟมาเต็มเลยนี่ แล้วไฟมาเต็มเลยสุดยอดเลยลูก
ชิงชักว้าว ถ่ายรูปไว้หน่อยสุดยอดโอ้ไฟติดทั้งลิฟต์เลยสุดยอดไปเลยอันนี้ยิ้มหนึ่งทีแปลเป็นโลโก้เกม League of Legends Wild Rift อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม 400,000 คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ www.richmanshop.com กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ IG Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ID ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ